ฮึบขึ้นมา ว้าโดนไปเต็มเต็มดี skibidi ทอง หุยโคตรเท่เป็น knight เหรอ Hi สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็อยู่กันกับ The Skibidi Wars EP ที่ หนึ่งศูนย์สอง หรือ หนึ่งร้อยสอง ของคุณ virlance นะครับ หลังจากที่
Wow.
อี พี ก่อนหน้าเราจะได้เห็นฐานทัพของแก๊งไมโครโฟนโดนถล่มไปนะ แล้วก็มีศพไมโครโฟนที่โดนควบคุมอ่ะจาก Necromancer เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมใน อี พี นี้จะเป็นยังไงต่อมาร่วมลุ้นกัน ใครที่ยังไม่กดติดตามให้การฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และมาลุยไปพร้อมกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย มาครับตอนที่ หนึ่งร้อยสอง หลังจากที่รอมาเกือบสองอาทิตย์ได้นะ ประมาณสิบกว่าวันนะครับ โห เจ้า Camera Normal Cameraman แบบ Normal อุ้ย Necro ปะ Necro ร่างจริงใช่ปะอันเนี้ย บอกฉันสิว่าซ่อน Common Key ไว้ที่ไหน Common Key ตัว A คืออะไรอ่ะ เจ้าสามารถ อ่าช่วยเหลือเพื่อนตัวน้อยของคุณได้ บอกมาแค่อย่างเดียว ซ่อนกุญแจไว้ที่ไหน เอาวะ เขาเหมือนหากุญแจอะไรบางอย่าง เอ้ย อย่าบอกนะจะทรยศอ่ะ ยาก ฮึบขึ้นมา ว้าโดนไปเต็มเต็มดี เต็มเต็มเลย นี่ไงล่ะ อุ้ยก็คือยอมตายนะครับ ไม่บอก บึ้มดูดมาอีกหนึ่งตัว มีทั้งหมดเท่าไหร่สามบ้างเมื่อกี้ มี speaker หนึ่ง คือเขาพยายามหากุญแจอะไรบางอย่างนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นกุญแจอะไร พลังขวาน ไม่ต้องเป็นเคียวดิ ปั๊บสีเขียว ตัดขาดครึ่งเลย ตัดขาดครึ่งเลย สามตัว normal เก่งจังเลย เก่งกับเพื่อนแบบตัวธรรมดา อีกไม่นานกุญแจที่เหลืออีกห้าดอก จะได้แล้วเหรอ แล้วเมื่อมีพวกมันทั้งหมดแล้ว ไม่มีสถานที่ใดในโลกที่พันธมิตรสามารถซ่อนตัวจากข้าได้ มันบอกเงี้ย เฮ้ย นี่คือ headquarter นะครับ ของเหล่าพันธมิตร อ๋อ ใน อี พี ก่อนป่ะ เป็นต่อจาก อี พี ก่อน โอ้ยประตูจะเปิดว่ะประตูจะพังประตูจะพัง ตูมยัง อุ้ยตูมจริง นี่คือเพื่อตาเขียวโดนบังคับหมดเลยใช่ไหมทุกคน เป็นสองหัวนะอันนี้เป็น skibidi สองหัวไม่ใช่นกสองหัวนะทุกคน อ้าวหันไปมองแบบนี้ใครมาเอ่ย เปิดมาครับฐานทัพ skibidi ทอง หุ้ยโคตรเท่เป็น knight เหรอ เฮ้ยแล้วมันมีไอ้ที่ฝั่งพันธมิตรบังคับได้อะน้ำยาปักอะน้ำยาปักอะทุกคน วิอย่างเท่อันนี้คือเป็นฝ่ายพันธมิตรแล้วนะเขาโดนไอ้ที่น้ำยาปักสีทองเนี่ยปุ๊บมาดิโคตรเท่เลยเรียกเรียกมันว่าอะไรอัศวินเป็น knight ป่ะ Knight Skibidi ปุ้ม ยิงตัดตัดหัวขาดไปหนึ่งกลัวดิเป็นไง คืออัปเกรดมาให้ด้วยนอกจากเป็น skibidi ปกติแล้วที่โดนบังคับใช่ไหมเย่เย่เย่เอาว่ะ ดีมากทำดีมากเนี่ยโคตรเท่ทุกคนเป็น skibidi ที่อัปเกรดมาจากเพื่อเหล่านักวิทยาศาสตร์ แล้วก็จบ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ The Skibidi Wars อี พี ที่ หนึ่งร้อยสอง ของคุณ virlance เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับใน อี พี นี้คอมเมนต์บอกกันได้นะใน อี พี นี้เราก็จะได้เห็นประมาณ สอง ส่วนนะครับ สอง เหตุการณ์นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เหล่า Necromancer แล้วก็ลูกสมุนน่ะไปตามหากุญแจอะไรก็ไม่รู้จาก normal camera แล้วก็ normal speaker นะฮะอยู่ สาม คนแล้วก็บังคับให้บอกที่อยู่มาว่าไอ้กุญแจเนี่ยมันอยู่ไหนแล้วเราจะได้เห็นที่หน้าจอนะครับว่าไอ้รูปไมโครโฟนอ่ะโดนกากบาทไปแล้วนั่นก็หมายถึงว่าเขาไอ้เจ้า Necromancer มันได้กุญแจของเหล่า ไมโครโฟนไปแล้วนะครับเหลืออยู่อีกบานเลยนะครับอีกประมาณห้าแห่งที่ยังไม่ได้ถูกค้นพบไปแล้วเรา เจ้า normal cameraman อ่ะก็แสบมากนะครับ มันจะตอบใช่ป่ะแต่ตอบเป็นการชูนิ้วกลางใส่ Necromancer เลยเออโดนเข้าไปหนึ่งดอกเต็มๆนะครับ Necromancer มันก็แบบจัดการไปเลยเพราะว่ามันโมโหแต่ว่า cameraman ก็ไม่ยอมทรยศพวกพ้องนะฮะที่จะบอกที่อยู่แล้วก็จะตัดไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ฐานทัพของเจ้าไมโครโฟนนะต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับเออเราจะได้เห็นมี skibidi ตัวใหญ่ปึ้มออกมา เป็น skibidi สองหัวนะครับดูแล้วโหดเหมือนกันแล้วก็ฝั่งพันธมิตรนะครับก็จัดการใช้เอ่อไอ้เจ้า Skibidi ที่โดนควบคุมแล้วอ่ะเป็นเหมือน Knight เลยอ่ะโคตรเท่นะครับออกมามีดาบนะครับตัวทองมาเลยเออตัวเนี้ยโดนควบคุมไปแล้วนะครับโดนปักไออุปกรณ์ควบคุมไปน่าจะใช้ชื่อ Knight หรือเปล่าหรือใครมีชื่ออะไรก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าเขาใช้ชื่อกันว่าอะไรเจ้าตัวเนี้ยเก่งมากไปฟันปุ๊บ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 ตายนะครับไอสองหัวไอหัวหนึ่งตายอีกหัวหนึ่งก็เอ่อมุดลงน้ำมุดมุดลงลงโถส้วมตายไปยอมตายคู่นะครับแล้วก็ที่ตาของเจ้า Skibidi Knight เนี่ยมันมีเลเซอร์ด้วยนะสามารถใช้เลเซอร์ได้โคตรเท่เลยนะครับคุณ virlance ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะโอเคใครที่ยังไม่กดติดตามให้กันนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้ chincplay ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าไปก่อนละบ๊ายบาย